สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Biz Market นะคะ วันนี้ต้อนรับคุณลินดาด้วยเป็นแขกรับเชิญอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณลินดาเนี่ยนะคะ วันนี้เขาไปทำธุรกิจโรงพยาบาลมาค่ะ ไปทำการตลาดของธุรกิจโรงพยาบาล ซึ่งต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วสมัยนี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแข่งขันกันสูงมากเลยใช่ไหมคะแข่งกันยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องจะเน้นเรื่องการบริการของให้กับผู้มาเข้ารับบริการเนี่ย
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยที่ต้องเน้น
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่รับข้าราชการ
ค่ะ
สามารถเบิกจ่ายและลดราคาห้องได้ด้วย
เรียกได้ว่าการแข่งขันที่สูงเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องปรับตัวมากขึ้น มีกลยุทธ์ใหม่ๆ มากขึ้นด้วยนะคะส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามคุณลินดาไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คำถามแรกต้องถามคุณหมอกันค่ะว่าอยากให้คุณหมอนิธิมองภาพรวมของธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับภาพธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเราเริ่มสนใจ ในตลาดคนในประเทศมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับหลายๆโรงพยาบาลเริ่มสนใจตลาดในประเทศมากขึ้นเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาที่มีวิกฤตทางด้านการเมืองนะครับ
ค่ะ
ทำให้หลายๆโรงพยาบาลที่พึ่งพาอาศัยตลาดต่างประเทศอย่างเดียว เริ่มรู้สึกว่ามันมีปัญหานะครับ
อืม
ก็เลยมาแข่งขันขยายตลาดในประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะของเราเนี่ยที่
ตอนนี้
แต่ก่อนนี้เราพึ่งพาตลาดต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อมีปัญหาทางด้านการเมืองเนี่ยเราก็มี
ค่ะ
ได้ผลกระทบค่อนข้างรุนแรงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มมาขยายตลาดในประเทศให้แข็งแรงขึ้นนะครับแต่เราก็ไม่ได้ละเลยตลาดต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อืม แล้วถ้าเกิดมองเป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เท่าไหร่อะคะถ้าเกิดในประเทศเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ในประเทศก็ยังประมาณ 70%
อืมก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
นะครับ เพิ่มขึ้นครับใช่ครับ
แล้วทางโรงพยาบาลปิยเวชเรามีทาง กลยุทธ์ทางด้านการตลาดยังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากว่าทางตลาดในประเทศเนี่ยมันมีผู้เล่นอยู่เยอะนะครับเราก็ต้องหาจุดขายของเราที่แตกต่างจุดขายของเราอันนึงที่ชัดเจนนี่คือในเรื่องของ
ค่ะ
wellness
ค่ะ
นะครับคือเรื่องของ integrative medicine ซึ่งเรามีศูนย์ สุขภาพองค์รวมที่ไทรยาเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเราให้การรักษาพยาบาลแล้วก็ให้การส่งเสริมสุขภาพ ใน มิติต่างๆกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนปัจจุบันที่เป็นเรื่องของทางไฮเทค
ค่ะ
นะครับใช้เทคโนโลยีขั้นสูง
ค่ะ
หรือใช้แผนโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็น แพทย์แผนจีนโบราณแพทย์แผนไทยโบราณนะครับหรือใช้เทคโนโลยีทางด้านของเขาเรียกว่า energy medicine ซึ่งเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ ทันสมัยใหม่ๆที่ทางยุโรปมีใช้กันเยอะๆเนี่ยนะครับใช้ร่วมกันหลายๆอย่างอันนั้นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ
อืมค่ะ อืม
ประมาณ 10% ของที่เรามีมิติต่างๆในการดูแลรักษาสุขภาพของคนนะครับ
คือเรียกได้ว่าด้านหน้าก็จะเป็นทางให้
แผนปัจจุบัน
แผนปัจจุบันตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนเป็นศูนย์
นะครับ ศูนย์การให้สุขภาพรักษาดูแลสุขภาพ
อ๋อคือมีการต่อเนื่อง
องค์รวมทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะเรามีความเชื่อว่าการรักษาพยาบาลชนิดใดชนิดหนึ่งแนวใดแนวหนึ่งนั้นไม่สามารถรักษาคนได้ ทุกโรคและทุกคนนะครับเราเลยต้องเอาหลายๆอย่างมาผสมผสานแล้วก็แบ่งกันดูว่าอันไหนเหมาะสมสำหรับคนไหน
ค่ะ
นะครับเป็นการ
อย่างที่ไตรยาเนี่ยค่ะเราเน้นที่จะเป็นลูกค้าที่เป็นคนไทยด้วยใช่ไหมคะหรือว่าเป็นคนต่างประเทศด้วย
ก็ ทั้งต่างประเทศและคนไทยตรงนี้เพราะว่าในคนไทยเนี่ยเรื่องของไทรยายังค่อนข้าง ใหม่อยู่ integrative หรือว่าการแพทย์ผสมผสานเนี่ยนะครับยังค่อนข้างใหม่แต่ต่างประเทศโดยเฉพาะทางยุโรปเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ค่อนข้างดี
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยเขาเริ่มสนใจที่จะเข้ามาทางตะวันออกใช้แพทย์แผนไทยของเราเข้าไปร่วมด้วยการนวดรักษาโรค
อือฮึ
การฝังเข็มการใช้สมุนไพรไทยนะครับก็เป็นเหตุผลที่เราตั้งตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงความสนใจของผู้ที่สนใจเรื่องนี้ในต่างประเทศที่มีอยู่แล้วแล้วก็มาใช้ศาสตร์ของเราที่มีความเชี่ยวชาญอยู่นะครับ
ค่ะแล้วทางโรงพยาบาลมีการ ทำการตลาดยังไงทำให้กลุ่มลูกค้าที่รู้ว่ามีไตรยาอยู่ที่ในโรงพยาบาลอย่างนี้ด้วยค่ะ
ครับอันนี้เนี่ยในต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของในประเทศเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักเราต้องให้
ค่ะ
ข้อมูลก่อนให้ข้อมูลว่าการรักษาดูแลสุขภาพแบบนี้เนี่ยดีอย่างไร
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นการใช้สื่อปกตินี่แหละนะครับแต่อันหนึ่งที่จะต้องใช้และใช้ค่อนข้างได้ผลทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ คือการใช้การตลาดในทางอินเทอร์เน็ตหรือเป็น e-marketing เป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม ค่ะในส่วนของไตรยาเนี่ยเห็นว่าเปิดมา2 ปีละ
ครับ
การตอบรับของผู้มาใช้บริการถือว่าดีไหมคะคุณหมอ
ดีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะคนไทยนะครับคนไทยเรามีส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
membership นะครับเพื่อที่อยากจะดึงคนเข้ามานะครับตอนนี้
ค่ะ อืม
membership เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเรามีเป็นคล้ายๆกับ
อืมค่ะ
ฟิตเนสอยู่ด้วยเพราะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลรักษา
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็คือคนที่มารักษาที่ด้านหน้าก็สามารถมาที่นี่ได้ด้วยคนนอกอย่างพวกเราก็สามารถมาใช้บริการได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะที่ไทรยาเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเป็นคน3กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยสนใจสุขภาพอยากจะแข็งแรงอยากจะมีชีวิตที่มีสุขภาพดีนะครับกลุ่มที่2เป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หายขาดสักที นะครับกลุ่มที่3เป็น คนที่มีอาการเหมือนกันแต่แพทย์แผนปัจจุบันวินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไร
ค่ะ
ไปหาหมอมาหลายสิบหมอแล้วก็ยังไม่ได้อันนี้เราก็จะมาใช้แนวทางต่างๆที่ผมบอกว่าเรามีอยู่มาช่วยกับประกอบกันนะครับ
ค่ะย้อนถามนิดนึงค่ะว่าทำไมโรงพยาบาลปิยเวชเนี่ยถึงมีแนวคิดที่อยากจะทำไตรยาเป็นที่แรกของประเทศไทยเลยหรือเปล่าคะตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเป็นที่แรกในเอเชียแปซิฟิกนี่ก็ได้ที่ตั้งอยู่ด้วยกัน
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งที่ เราคิดว่าควรจะทำก็เพราะว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะครับจะเห็นได้ว่ามีคนหลายๆคนรักษาเท่าไหร่ด้วยแผนปัจจุบันก็ไม่หายสักที
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นโรคเรื้อรัง
อืม
แล้วในเนื่องจากว่าผมอยู่ในวงการแพทย์แผนปัจจุบันมาก็รู้ว่าข้อจำกัดตรงนี้มันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับการรักษามีผลข้างเคียงอย่างไร เราก็เลยคิดว่าจริงๆศาสตร์ทางด้านนี้ของทางเอเชียเนี่ยมีมาเป็นพันๆปีแล้ว
อืม
เก่าแก่นานกว่าแพทย์แผนปัจจุบันซึ่งมีมาไม่ถึงกี่ร้อยปีนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะมีส่วนช่วยด้วยได้นะครับ
ค่ะถ้าเป็นลูกค้าที่คุณหมอบอกว่ามีอยู่3กลุ่มทางกลุ่มไหนที่เยอะที่สุดนะคะ
กลุ่มที่เยอะที่สุดตอนนี้เป็นกลุ่มที่ถ้าเป็นส่วนที่มาใช้บริการทางด้านของสุขภาพ
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับที่แผนปัจจุบันรักษาแล้วไม่หายขาดหรือไม่ดีขึ้น
อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของที่เป็น fitness membership นั้นเนี่ยเป็นคนที่สนใจอยากจะมีความแข็งแรงอยากจะมีสุขภาพดี
อืม ค่ะ
นะครับก็แยกเป็น2กลุ่ม
ค่ะ เห็นว่าที่ไตรยาแห่งนี้มีทั้งหมด4ชั้นอยากให้คุณหมออธิบายว่าชั้นแต่ละชั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับชั้นแรกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริเวณค่อนข้างกว้างแต่จริงๆเป็นส่วนเล็กๆอันหนึ่งที่เราให้บริการคนมักจะเข้าใจผิดเป็นส่วนของ
ค่ะ
medical spa นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งมีการนวดแผนไทยมีไฮโดรเทอราปี นะครับมีสระว่ายน้ำที่อุณหภูมิต่างๆกันสำหรับเป็น medical spa เลยว่างั้นเถอะทั้งฟลอร์และแยกผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีร้านอาหารสุขภาพ
อืมค่ะ
ซึ่งเราค่อยๆปรับรสอาหารจนเป็นรสที่ใช้ได้เพราะคนพูดถึงอาหารสุขภาพมันดีคิดว่าโอ้โหรสชาติแย่เหลือเกินนะครับแต่ที่นี่รสชาติค่อนข้างดีมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งชั้นที่2จะเป็น
ค่ะ
สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส
สระว่ายน้ำ ค่ะ
นะครับสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสก็ มีทั้งฟิตเนสที่เป็นแบบ ทั่วๆไปที่
ค่ะ
เห็นกันอยู่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบ นะครับแล้วก็มีห้องสำหรับฝึกโยคะ
อืม
ห้องสำหรับฝึกพิลาทิสนะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นชั้น
ค่ะ
2ชั้น3จะเป็นส่วนที่เป็นเราเรียกว่า healthcare
ค่ะ
นะครับก็จะมีเรื่องการให้บริการอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แพทย์แผนจีนแพทย์แผนอินเดียอายุรเวช
อืม
การรักษาด้วยการนั่งสมาธิการดูจิต นะครับการดีท็อกซ์การล้างสารพิษนะครับฝังเข็มแบบจีนฝังเข็มแบบญี่ปุ่น
อืมมีครบ
การจัดกระดูกนะครับมีครบหมดทุกอย่างอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือส่วนที่เราเรียกว่า healthcare
อืม
ส่วนชั้น 4 ก็เป็น ห้องอาหารอีกห้องหนึ่งซึ่งตอนนี้เรา ยังไม่ให้บริการชั่วคราวเพราะมันค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
นะครับ แต่เป็นห้องจัดเลี้ยงอีกอยู่ชั้น4เช่นเดียวกันแล้วก็มีห้องฝึกสมาธิ
อืม
กับห้องสำหรับ ทำแอโรบิกนะครับ
ค่ะ แอบถามนิดนึงค่ะว่าในส่วนของไตรยาเนี่ย มีผลประกอบการถือว่าทะลุตามเป้าอย่างที่ผ่านมาถือว่าดีไหมคะ
ยังไม่ถึงจุด break even point นะครับแต่ว่าก็ค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นไปดีขึ้นทุกๆเดือนว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกประเด็นสำคัญคือต้องให้การสื่อสารให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
สังคมกับประชาชนว่าตรงนี้คืออะไรและจะมาช่วยทางด้านสุขภาพยังไง เพราะว่าเราไม่เน้นเรื่อง กายภาพอย่างเดียวเราเน้นเรื่องจิตใจด้วยถึงบอกเมื่อกี้มีเรื่องของการนั่งสมาธิการดูจิตรักษาเรื่องต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราเน้นว่าต้องมีความสมดุลกับทางด้านกายและก็ใจด้วย
ค่ะคุณหมอมีความกังวลไหมคะว่าบางทีบางคนเนี่ยอย่างคนที่ไม่รู้อาจจะมองว่าอ้าวเป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยอยู่แล้วยังมาทำแบบนี้เหมือนเป็นแฝงในแง่ธุรกิจมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ครับเป็นอันหนึ่งที่เราคุยกันมากในตอนเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำให้เห็นได้ชัดก็คือว่า เราก็รู้ว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ยมีการใช้กันอย่างไม่ค่อยถูกต้องตรงมาตรงมานัก ในสังคมข้างนอกนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะทำให้มันออกมาเป็นในทางวิชาการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนั้นจะต้อง ตรวจวัดได้ นะครับแล้วก็มีการรวบรวมเก็บข้อมูลแล้วก็เสนอข้อมูล
อืม ค่ะ
ให้สังคมได้เห็น
อืม
ว่ามันดีขึ้นยังไงโดยเฉพาะคนที่เข้ามารับบริการเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะต้องให้มีว่ามีการวัด ก่อนแล้วก็หลังว่าดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่เราเน้นเป็นหลักการของตรงนี้นะครับ
ถ้าไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านโรงพยาบาลกับศูนย์ที่เป็นการรักษาโดยรวม
ครับ ครับ
ค่ะองค์รวมค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับ ครับขอบคุณครับยินดีครับ
เห็นไหมคะคุณกาญจนาอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่า
อืม
ตอนนี้เราจะใช้ยาอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องกลับเข้าสู่ธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัด
อืม
ช่วยบำบัด
คือเรียกได้ว่าเวลาที่เราใช้ยามากๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
ก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับเรามากนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปออกกำลังกายหรือว่าใช้วิธีบำบัดรักษาร่างกายทางธรรมชาติด้วยแต่ว่าในแง่ของธุรกิจเนี่ยโรงพยาบาลนี้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะเพราะเห็นคุณลินดาบอกว่าค่า
ใช่ ใช่ ค่ะ
member เนี่ยแพงมากเลยใช่ไหม
ก็แพงสี่หลักหมื่นนะกันนะคะ40,000
เท่าไหร่คะ
กว่าบาท
เยอะมากนะคะสูงนะ
แต่ในอนาคตนะคะทางโรงพยาบาลก็จะอาจจะมีการเปิดทำเป็นห้องพักด้านหลังของโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ เห็นไหมก็ได้ง่ายๆนะคะว่าธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะต้องพยายามสร้างความแตกต่างแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้มาใช้บริการให้ได้มากที่สุดนะคะก็จะได้ถือครองส่วนแบ่งตลาดแล้วก็อยู่ในตลาดได้นานๆนั่นเองนะคะ